เมย์เป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย
StromY กดสตอมมี่สตอมมี่ก็กดยาวิ่ง
แย่นะเห็นทำม็อก
เราวิ่งแซง
เมย์เขาอาจจะเห็นหัวม็อก refer to something หรือเปล่า
StromY สวัสดีเราจะวิ่งแซงแล้วเราจะวิ่งแซงวิ่งแซงแซงแซง
ไว้
แซงแซงแซง
เจอจอแบบใหม่อ่ะไม่ใช่จอขาวไม่ใช่จอดำแต่เป็นจอม็อก
จมก
<gasps>
เมย์บอกให้บอกพี่อุ้มว่าเห็นลายหัวเลย ไอ้ยะไอ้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 เสียงหามอกสยิวนี่ที่ที่ลงคลิปได้ไหมบี
ใครแอบอัดอ่ะ
บีบี สองแอบอัด
โซลารี
มีสองแอบอัดไม่เป็นไรเราไม่กลัวละ
โอ้ยเลือกเดินไม่ถูก เลยเว้ย
เอ้
ลิงอยู่ไหนลิง
ย
สยิว
แม่หลุด โอเค
ฮะ เมย์หลุดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าม็อกหลุด
อ๋อ เอาเอา StromY StromY อยู่กลางหรือ อยู่ซ้ายนะ StromY อยู่กลางนี่ ซ้ายก่อนเลยแล้วกัน
อุ้ย เกือบกด diamond shot
กดซี่กดซี่
อัพเหรอ
อะไรนะให้กดอีมูใส่พี่เหรอได้
ไม่ไม่เอา
ได้เลยพี่อยู่ไหน
เฮ้ยเราเราเห็นแกะ แกะยืนโฮลี่ใส่ม็อกอะ
โฮลี่
แกใครนะ
เป็นเป็นแกะที่ เอ็ม พี แข็งแกร่งมาก
เราจะจัดการม็อกเองทุกคน ไอ้ อืม
ใครใครเป็นลุงเนี่ย
ดี
ลุงนี่ใคร
จะล้มไหมจะล้มไหมจะหอย
นั่นแหละอยู่อย่างนั้นนะ อย่าเดินชนะ
เอปืนลงปืนลงเกลือนี่ไม่ยอม revert ให้เลยไม่
ปืนลงเกลือ
อู้
ส่วนไหนยังยังไม่ตายอีกเนี่ยฮะ หางเหรอ โอ้หางเลยอีกนิดนึง
รีบมานั่ง damage ขา อยู่ ไม่กี่นัด เข้านิดเดียวเองอะ โหยิง
หอยหอย หอย หอย
ยิงยิงลูกหมาในไอ้นี่มันเข้าเยอะกว่ายิงมองอีกเหรอ
ไปแล้วก็ไปไปกลางเลย
ขอไปขวาได้ปะ
แล้ว
ไม่ได้อย่า
มาซ้าย
ไปขวาได้
เถอะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตะกี้ตัวไหนตายอ่ะ
ตัวกลางตาย
เอ้าตัวกลางตายเหรอนึกว่าตัวซ้ายตาย
มาซ้ายเถอะค่ะซ้ายซ้ายมาไกลแล้ว
เออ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 ก็ไปซ้ายก่อน
ซ้ายจะถึงซ้ายจะถึงที่กั้นแรกแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยมองมองมองเดินแล้ว ทำไมแดกอย่างนี้
โอเคอลิสทำขาตายไปขาหนึ่งละ
ดิดบาป
ลิสไม่บาปอลิสแค่ทำเพื่อคุณธรรม จงรับ จงรับ จงรับตังค์ห้าหนึ่งสองฉันไปซะ แกทำฉันเสียตังค์แกจะต้องชดใช้
โอเคลมแล้ว
ยิงโทนใครนะ
เมื่อกี้เสียงลิงโทนเหรอ
ใช่เหรอ
เสียงมันหลอนอะ
เสียงเด็กร้องอ่ะแต่แบบเด็กจริงๆมันร้องงั้นเหรอ ใครฉีดยาให้ลูกแมวอ่ะอ๋อ เดี๋ยวนี้ติดอ่ะชอบเรียกลูกลูกแมว
หอย
เหนือหัว นี่ช่วย เรียบร้อย
วันนี้เสียไปกี่ทองแล้ววันเนี้ย
ก็ประมาณหก
อืมตอนได้ห้าหนึ่งสองแรกๆนี่จะลืมตัวนะใช้รัว
ก็ของลิศ
มันฟินใช่ไหมพี่ใช้แล้วแบบโอ้โห damage แรงจังเลย
ๆโอ้แล้วเสร็จแล้วแล้วพอเอาไปลง arena ก็จะโดนข่าวดิสลูท
เอ้ยลิศไม่โดนนะ
เขาโดนอ่ะ กำลังกดแล้ววิ่งเข้าจะวิ่งกดห้าหนึ่งสองจะเข้าไปยิงอ่ะ
เอ้ยอย่า
แล้วมันก็ดิสลูท
ก็อย่าทำอย่างนั้นสิคะ
เอ๊ะ
พี่บายต้องพี่บายต้องกอก้อนก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยห้าหนึ่งสองค่ะ
เขาไม่มีห้าหนึ่งเอ้ยเขาไม่มีกอก้อนอ่ะ
ฮะ
ไม่มีกอก้อนอ่ะตอนเนี้ย
กระต่ายไม่ได้อัพเหรอ
ไม่ไม่ได้อัพเพราะว่าลงซูมเต็มแล้วก็จะลองห้าหนึ่งสองดูอ่ะ
เออไป ลบคันตาบิเล่ทิ้งแล้วก็ สร้างเป้าหมายเถอะ มีแต่คนตกใจ
ยาเอ็มพีไปไหนวะ โอ้ย
พี่ใหม่ไม่ค่อยได้
จะไม่ยอมให้อลิสใช้คนเดียว
ไอ้นั่นไม่ออกเหรอปืนใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครตายวะ
เฮ้ยเซปโตโดนม็อกทับตาย
โตโดนม็อกทับตาย ไม่ ไม่ ห้าหนึ่งสองเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขากินยาทอง ช่วยด้วย ตายหาแน่ตายหาแน่
เว้ย
พี่น้องแป๊บนึงนะ ลาพิษติดซีดี
ติดซีดีได้ไม่เป็นไร แมวอยู่ได้สักพักแหละ เอ็ม พี ไม่ใช่ไอ้นี่ขนาดนั้น
กดรัวๆเลยนะฮะ
ทำไมไม่ใส่เหลืองอย่างนั้นอะ ปกติเวลามันกดคีย์หายครั้งละเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว อิมูนมาจากไหน